สวัสดีครับ วันนี้คลิปที่ 26 แล้วนะครับสำหรับ challenge พูดหน้ากล้อง วันนี้ผมมีหนังสั้นเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ได้ดูเมื่อวานนี้แล้วชอบเลยมาเล่าให้ฟังนะครับ ผมอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ แล้วก็ที่จังหวัดขอนแก่นเลยเนี่ยทุกๆ ปีเนี่ยจะมีเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติ เทศกาลหนึ่งนะครับ ชื่อเทศกาลหนังเมืองแคนนะครับ ก็เขาทำกิจกรรมมากมายนะครับ ไม่ว่าจะ การเวิร์กช็อปผลิตหนังสั้น ประกวดหนังสั้นนะครับ ให้ความรู้องค์ความรู้แล้วก็มีเปิดตัวหนังที่ผลิตโดย ภูมิภาคแถวอีสานเนี่ย มาให้เราได้ดูชมกันนะครับ แล้วทุกๆ ครั้งที่เขาประกวดหนังสั้นเนี่ย เขาประกาศผลไปแล้วเนี่ยแล้วเขาก็จะมาเปิดโหวตนะครับใน เพจของเทศกาลหนังเมืองแคนนะฮะเขาก็จะเอาหนังทั้งหมดมาให้ดูนะครับ แล้วเมื่อวานผมไปกดดูเรื่องนึงแล้วก็ ชอบเลยนะครับ ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะครับ หนังเรื่องนี้มีความยาวแค่ 5 นาทีเองนะครับ ชื่อเรื่องจำฮัก ลืมเฮานะครับ จากทีมอารัมภบทนะครับ รู้สึกเขาจะเปิดโหวตกันด้วยนะครับ ลองไปดูแล้วก็ โหวตให้หนังที่เราชอบด้วยนะครับ หลังจากนี้ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะฮะ กดหยุดไว้ก่อนก็ได้ แล้วก็ไปดูหนังก่อนนะครับ เพราะผมจะสปอยนะฮะ หนังเรื่องนี้มันมีความยาวแค่ 5 นาทีเองนะครับ มันเปิดเรื่องด้วยผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเดินเข้ามาในหมู่บ้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ บรรยากาศแวดล้อมเนี่ยผมชอบมากเลย เสียงแอมเบียนเนี่ยมันมีเสียงหมาเห่า มันทำให้รู้สึกว่า เขาเป็นคน แปลกหน้าที่นี่หรือจากไปนานแล้วกลับมานะครับ แล้วก็ เหมือนไปเจอบ้านหลังหนึ่งนะครับ มี แม่ลูกคู่หนึ่งซึ่งเป็นลูกเป็นผู้หญิงนะครับแม่ก็กำลัง เตรียมตัวกับลูกเพื่อที่จะเตรียมของไปไหว้อัฐิอยู่ที่วัดนะครับ เสียงแอมเบียนประกาศ ตามเสียงตามสายหมู่บ้านเนี่ยมันแว่วมาให้เราได้รู้เลยว่าเรื่องราวของหนังมันบอกเล่าถึงคนที่เห็นต่างทางการเมืองนะครับ แล้วก็ คนคนนี้อาจจะต้องประสบ ภัยบางอย่างที่ต้องจากที่นี่ไปเหมือนลี้ภัยทางการเมืองฮะ แล้วเขาก็ คงกลับมา เยี่ยมเยือนคนที่เขาจากไปนะครับ แต่ว่าหนังก็แสดงให้เห็นว่า เขาไม่ได้เจอกันนะครับ แล้วก็ตอนสุดท้ายที่หนังปิดเนี่ยผมชอบมากเลยที่ เขาเดินจากไปแล้วก็ไปหยุดที่ริมทุ่งนะฮะ แล้วก็คว้าเหมือนเครื่องเป่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ มาเป่าเพื่อสื่อสารกันกับคนที่บ้านหลังนั้นว่า เขามาถึงนะ เสียงเนี่ยมันเป็นเสียงที่เรารู้กัน แล้วเสียงเนี่ยผมรู้สึกว่ามันแทนค่าถึงอิสรภาพด้วยนะครับ หนัง 5 นาทีเล่าแค่ง่ายๆนะครับ ผู้ชายคนหนึ่งเดินมาที่บ้านหลังหนึ่งเจอ2แม่ลูก แล้วก็ ไม่ได้เจอกันเพราะเหตุการณ์บางอย่างแล้วก็เดินจากไป แค่นี้แต่ว่ามันเล่าเมนหลักของประเด็นของหนังได้ดีเลยอ่ะผมก็เลยชอบนะครับหนังมีความยาว5นาทีลองไปกดดูนะครับในเพจแอปฟ้านะครับเพจชื่อเทศกาลหนังเมืองแคนครั้งที่9นะครับลองไปดูครับผมขอบคุณมากครับ